พี่ใบพี่ใบ มีเรื่องแล้ว
อะไรกันปูหน้าตาตื่นมาเชียว
เป็นไรอ่ะพี่สงกรานต์ทำหน้าเศร้า
สตง.มาตรวจสอบเรื่องรถการใช้รถยนต์
ก็สตงนะสิ มาตรวจเรื่องการใช้รถ และพนักงานขับรถเขียนรายงานการใช้รถบ้างไม่เขียนบ้าง สตงให้ชี้แจง แล้วปูต้องทำยังไงดี
อย่างนี้สิ เอาเทคโนโลยีมาช่วยควบคุมการใช้รถราชการ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นอีก ใช้ระบบนี้ดีไหม CMS Car Management System บริหารการใช้รถในทุกกระบวนการ
ระบบทำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวไปให้ผู้ช่วยเออธิบายให้ฟัง
โอเค
ระบบบริหารการใช้รถราชการระบบ CMS เป็นแอปพลิเคชันใช้งานง่ายสะดวก โดยระบบจะเชื่อมโยงข้อมูลรถราชการ มาจากระบบ BSS หรือระบบบริหารจัดการสินทรัพย์ของกรมสรรพสามิต เมื่อขอใช้รถและผ่านการอนุมัติ ระบบจะส่งข้อมูลการเดินทางให้พนักงานขับรถ ระหว่างเดินทาง ระบบจะเชื่อมสัญญาณกับ GPS Tracking ที่สำคัญในการใช้งานในพื้นที่เสี่ยงภัย หากรถประสบเหตุไม่คาดฝัน หรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถกดปุ่มขอความช่วยเหลือได้ทันที พร้อมกับบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการใช้รถ ระยะทาง ระยะเวลา รายงานการออกตรวจให้อัตโนมัติ นอกจากนี้ ระบบ CMS ยังสามารถตรวจสอบการเติมน้ำมัน การซ่อมบำรุงรักษา สถานที่เก็บรักษารถ พร้อมกับพิมพ์รายงานตามแบบที่ระเบียบกำหนด โดยสามารถเรียกรายงานแบบเรียลไทม์และประมวลผลเป็นกราฟ เพื่อให้ง่ายต่อการดูข้อมูลและการตัดสินใจ
ระบบ CMS มีต้นทุนในการพัฒนาระบบประมาณ 100,000 บาท ซึ่งใช้กับรถของกรมสรรพสามิตได้ทั้งหมดทั่วประเทศ และมีต้นทุนในการจัดซื้อกล่องฮาร์ดแวร์ GPS Tracking และซิมการ์ดอินเทอร์เน็ต 3,000 บาทต่อคันต่อปีเท่านั้นเอง
ค่ะจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ หากกรมสรรพสามิตนำระบบ CMS มาใช้ก็จะทำให้มีฐานข้อมูลในการใช้รถราชการ มีการทำรายงานที่ถูกต้องตามระเบียบ แล้วก็ยังจะเป็นการประหยัดเวลาให้กับข้าราชการที่เดินทาง ลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ประหยัดค่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่อาจจะสูญเสียจากการออกนอกเส้นทาง แล้วยังเป็นการป้องกันการทุจริตจากการสูบน้ำมันไปใช้อีกด้วยนะคะ
เมื่อคำนวณต้นทุนนะคะ ก็พบว่าจุดคุ้มทุนถ้าใช้ระบบ CMS กับรถราชการ แค่1คันก็คุ้มค่ากับการลงทุนแล้วค่ะ
สุดยอดเลยอะระบบ CMS จบครบเบ็ดเสร็จเลย ขอบคุณมากๆ ต้องนำกลับไปบอกน้องๆในสำนักงานแล้วว่าต่อไปเราจะทำรายงานได้ถูกต้องตามระเบียบ มีการควบคุมการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพ มีความโปร่งใส ป้องกันการทุจริต เป็นประโยชน์กับกรมสรรพสามิตและยังเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตในการทำงานของคนทำงานโดยไม่ต้องวิตกกังวลใดๆเลย
แหมสบายใจเลยนะพี่สงกรานต์
เพราะระบบ CMS มันดีจริงๆ